พี่น้องว่า พี่น้องว่าไหมนะครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วครับ ดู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 เธอทำทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ นี่นี่นี่ เรียบร้อยหนึ่งตัวเต็มไปเลยครับ นี่ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องยามเช้าพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าฟ้ากำแดงปุ้ยครับ รอตรงรอทาคือเก่าหั่นละหาอยู่หากิน ใส่เบ็ดไปบ้าน ขึ้นมายามในปลาเข็งตัวเดียวครับ หลุดน้ำกันยามเช้า ยังปุลาปุลาอยู่ พูด ไปยังบุ ไปยังพี่น้องว่า ไปยังวะ ไปยังพี่น้อง น้ำก็ลึกน้ำก็ลึก ปลาช่อนพี่น้อง <laughs> ว่าแต่ไตพี่น้องเอ้ย ตัวป้อมงามแล้วครับ ปลาช่อนปลาช่อน นี่แหละครับหาอยู่หากินไป มันได้ได้หาก็ได้กินมันได้บ่ได้หาก็ได้กินคือเก่าครับแต่ว่ากินบ่ได้กินปูกินปลากินอย่างอื่น สวยงามเลยครับ อืมกำลังพอดีครับกำลังพอปน ตัวปลาพี่น้อง หนึ่งตัวครับ หลุดมือตะละ ตัวแรกแหกหมัน จุบจับจับพี่น้อง ไปไปเรื่อยครับ เบิ้งนี่พี่น้องไปครับ ปลาเข็ง อย่าแสเลยพี่น้องเลี้ยงหุยเลยครับ ปลาเข็งเขาคือเขา พอดีบอกว่าถือ กินได้ครับ โอ้ยตายกู <laughs> ตัวปลาเข็งพี่น้อง ปลดข้าวเดียวครับ ยังหนีไปยังครับ พวกแรงพวกแรงนี่นี่ โอ้ยมันปลาเค็งอีกนี่ ปลาเค็งอีกพี่น้องเอ้ย ปลาเค็งแต่แม่พี่ๆเลยครับ หลังนี้เพิ่นไต อืม ตัวปลาเนี่ยพี่น้อง ตัวเมียบิ๊กๆเลยครับ ปลดเข้าเดียวครับ สองตัวหรือปลาเข็งพี่น้องมันขึ้นในตัวหนึ่งซ้ำกันนี่แหละครับ อืม ตัวปลาเลยพี่น้องปลาเข็งครับ ไปเรื่อยๆครับ มีแรงถือบ่พี่น้องเอ้ย ปลาก็มันสิลงกับ ปลาก็มันสิลงหวยลงวัง ช่วงระยะฝนตกหันก็ลงแตกตาน้ำโม่ครับ ลุ้นไปกันครับ ไปไปเรื่อยพี่น้อง พี่น้อง โอ้ย ตาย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 ตกกูซะ อุ้ยปลาโดปลาโดปลาโดปลาคอครับ ไม่ <laughs> อีกแล้วพี่น้องเอ้ยมึงโตปลาเนี่ยครับ สุดยอดเลยตัวนี้เหลืองหุยเลยครับ แม่ม เนี่ยเขียดกินหน้าพี่น้องเอ้ยได้ความคำเลยครับ ตัวปลา สุดยอดครับ ไล่ปันปลาโด ปลาคอครับหรือปลาช่อนนั่นแหละครับ ปลดออกข้อเดียวนี่พี่น้อง อืมปวดละกำเต็มมือเลยครับ เออเลย อืม เบ็ดดวงน้อยๆครับแต่ว่าใส่เอ็น โอ้ปลาครับ เฮ้ย อุบัติปโลแต่พี่น้องเฮ้ย ไปไปเรื่อยครับ อยากไปทำกันเรื่อยๆลุ้นไปเมื่อเรื่อยๆพี่น้อง เอาอีกแล้วพี่น้อง ปลายังครับ โอ้ย ปลาช่อนคือเก่าแล้วพี่น้อง <laughs> ตัวป้อมงามแล้วครับปะเนี่ย ตัวพ่อได้ดื้อแล้วครับ โอ้ปลา โอ้ยมือนี่สุดยอดเลยครับ ของสามตัวแล้ว หมดตัวใหญ่หรอครับตัวพ่อมงามตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ปลดเอาเดียวครับ ลุ้นไปกันดีครับ เอาอีกแล้วพี่น้องปลาเลยเอ่ยโอ้ย ปลาเข็งปลาเข็ง ฮะ เดี๋ยวไม่เลยแล้วครับ โอ้เขาทาเลยพี่น้องมือนี่ครับ ตัวบนใหญ่ ฮะ ตัวปลาเข็งครับ ไปลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ อุ้ยเบื้องหลังนี่นี่พี่น้อง โอ้ยปลาอย่างปลาคอ อุ้ยเลี้ยงเหือเลยครับ อืม เอาคือเก่าครับเลี้ยงเกิดเลย อัดตัวไว้พี่น้อง โอ้ยใส่ล่ะ ตุนไปเรื่อยครับ ครับพี่น้อง หลังจากยามไปแล้ว มันนี่บ่เร่งครับ มันนี่บ่พันปานใด แต่ว่าก็บ่ บ่ได้อยู่ได้กินครับเนี่ยเขตนา บ่ถึงขันดีครับ เป็นว่าเนี่ยเขตนาใส่น้ำมันตุลินน้ำไหลปะนะ พุทโธเพิ่นดอน บ่ใส่ น้ำน้ำที่อยู่ครับ เสาก็เป็นหูบเป็นตุลินหน่อยแย้มแย้มแย้มหน่อยครับ เอิ้นลูกเอิ้นเต่าได้บุ เขาเสียงเอิ้นตู้เอิ้นเต่าแล้วครับถึงต่างต่างมาตรงหลายมือแล้ว แต่ว่ามีมีพายุไปยังก็ไม่คือบุเพิ่นว่าครับ ยินข่าวว่ามันดิเก่าที่สิเปิดไม่อีกนะ จังไดบุ ทีนี้เด็กเกี่ยวเขานำคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยครับสังเกตเบิ่ง เอา ขอบคุณขอบคุณพี่น้องครับให้ กำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามโดยตลอดเด้อพี่น้องเด้อ หาอยู่ให้กินครับใส่เบ็ดใส่กลาง ขึ้นโคกขึ้นฟ้าก็หาเจ็บเบ็ดเจ็บหาว ดอนของเราก็ฮะ นกหาหนูตั้งแต่พี่น้อง ว่าแต่แนวกินได้เอาอย่างเดียวครับ พ่อแม่พี่น้อง พายุพากิน มาแต่ใดแต่ไรมากกับเป็นอย่างนั้นพี่น้องเนาะ เอา ลาพี่น้องครับ มื้อพอกันไหม สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ